สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้นกันอีกแล้วนะฮะ เป็นอะไรไปไม่ได้กับการแนะนำเทคนิคดีๆ ในการเลือกรถมือสอง และที่สำคัญครับ วันนี้เอา Cayenne Coupe นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ดูกันว่าถ้าจะดูรถมือสองนะฮะ วิธีดูอย่างไรให้คุ้มกับค่าเงิน เงินที่จะจ่ายออกไปให้ได้มากที่สุดครับ เพราะว่าอะไรฮะ วันนี้ในตลาดรถหรูหรือว่ารถพรีเมียม used car นะครับ มีจำนวนรถเนี่ยให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราจะเลือกอย่างไรล่ะ ที่จะทำให้ คุ้มค่าเงินที่จะจ่ายออกไปมากที่สุดนะครับสำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่ดูแค่ราคาเป็นตัวตั้งนะครับ อ้นแนะนำว่าให้เอาราคาเป็นแค่ตัวส่วนประกอบ แต่สิ่งที่จะตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกซื้อนะครับ ให้ดูรายละเอียดตามที่อ้นจะแนะนำต่อจากนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าถ้าเราจะเลือกซื้อตัว Cayenne Coupe นะครับ สิ่งแรกเลยที่จะต้องรู้คือเรื่องของสเปคของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ใน Cayenne ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ วี หก สามพัน ซีซี แรงม้านะครับ รีดออกมาได้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิดซัดกันไปที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ และที่สำคัญครับ ศูนย์ถึงร้อย นะฮะทำได้ดีอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินาที top speed อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่สำคัญนะครับ ไหนๆ เรารู้สเปคเครื่องยนต์แล้ว เราต้องรู้สเปคเรื่องของการประหยัดพลังงานกันด้วย เนื่องจากว่าในรุ่นนี้นะครับ จะมีส่วนที่เรียกกันว่า Plug-in Hybrid เข้ามาร่วมจอยนะครับ ในการที่ขับเคลื่อนและประหยัดน้ำมันนะครับหนึ่งชาร์จนะครับ ในเจ้า Cayenne ตัวนี้นะครับ สามารถวิ่งด้วยแบตเตอรี่เพียวๆนะฮะ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและสามารถวิ่งได้ยาวกันถึง สี่สิบสี่ กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าให้เขา run เป็นตัวระบบไฮบริดออโต้นะครับจะสามารถทำความประหยัดได้สูงสุดอยู่ที่แถวๆประมาณ สิบแปด กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะฮะนี่แหละฮะสเปคอันดับแรกที่จะต้องรู้ในตัว body ตัวนี้นะครับอันดับที่สองครับเริ่มเลยนะฮะ ตัวสีรถนะครับระหว่างสีธรรมดานะครับสีขาวสีดำและสี Cayenne ที่เห็นตรงนี้มีมูลค่าที่แตกต่างกันถ้าเลือกเป็นสี Cayenne นะครับเวลาที่ออกรถป้ายแดงนะครับจะต้องจ่ายเงินเพิ่มถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับถัดมานะฮะมาดูที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าจะมีให้เลือกนะครับตอนที่ซื้อรถป้ายแดงจะมีให้เลือกเป็น พี ดี แอล เอส ธรรมดาแต่ตัวนี้เลือกเป็นตัวท็อปมาเราเรียกกันว่า พี ดี แอล เอส แอล อี ดี Matrix นะครับคำว่า Matrix คือเขาจะมี แอล อี ดี ยื่นออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้และตัวโปรเจคเตอร์จะอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างธรรมดากับ Matrix นะฮะถ้าซื้อรถป้ายแดง มูลค่าเงินนะครับที่จะจ่ายเพิ่มต่างกันอยู่ สองแสน บาทนะครับ ถัดมาครับ ชุดแต่งรอบคันเราเรียกกันว่า Sport Design Package นะครับก็จะเป็นชุดนี้ฮะลิ้นหน้าตรงนี้นะครับและก็คิ้วด้านข้างของซุ้มล้อนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับตรงนี้นะฮะเราเรียกกันว่า Sport Design Package จ่ายเงินเพิ่ม สี่แสน บาทนะครับมีกับไม่มีและที่สำคัญครับใน Sport Design Package เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถไหมหรือจะเลือกเป็นตัว Black High Gloss แบบนี้คือเป็นดำเงาแบบนี้ถ้าเลือกเป็นดำเงาแบบนี้นะฮะกับช่องตรงกิวตรงนี้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเช่นเดียวกันนะฮะถัดมาครับ กล้องด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าในคันนี้ได้เลือกออปชันที่เรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศา Parking Assist นะครับระหว่างมีกล้องรอบคันกับมีกล้องถอยอย่างเดียวนะครับจ่ายเงินเพิ่มอยู่ สี่แสน บาทนะครับเอาละฮะมาดูที่ล้อนะครับในคันนี้เลือกล้อ ยี่สิบสอง นิ้วมานะครับเป็นลาย อาร์ เอส Spider ต้องบอกก่อนนะระหว่างล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วกับ ยี่สิบสอง นิ้วเวลาเราเลือกรถป้ายแดงนะครับเราต้องจ่ายเงินเพิ่มกันอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับนี่แหละคือไฮไลท์และที่สำคัญโลโก้ตรงนี้เป็นสีดำเงา กับโลโก้ที่เป็นสีเขียวนะครับที่บ่งบอกเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับจ่ายเงินเพิ่มนะครับไม่ใช่ว่ามาให้ดูเป็นสวยๆนะครับและขอบนะฮะตรงนี้เป็นดำเงาเช่นเดียวเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้อง config เพิ่มนะครับสำคัญคือ ประตูดูดนะครับ ตัวนี้ soft close นะครับ เป็นออปชันเพิ่ม ตอนซื้อรถป้ายแดงก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มร่วมประมาณ สองแสน บาทนะ หลังคาระหว่างเป็นหลังคาเหล็กธรรมดากับหลังคาแก้วที่เป็นกระจกแบบนี้เราเรียกกันว่า Panoramic Glass Roof จ่ายเงินเพิ่มอยู่ สี่แสน บาท นะฮะและ กุญแจนะครับ เรียกกันว่า Easy อ่า Entry and Easy ก็คือเป็น Keyless นั่นเองนะครับ ระหว่างมีกับไม่มี จ่ายตะจ่ายเงินเพิ่มอีกประมาณ สามแสน บาทนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยคือเยอะมากนะ ต้องบอกก่อน ใครจะดูซื้อ Cayenne มือสองนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ราคา แต่ต้องดูว่าเงินที่จ่ายราคาที่ที่เขาให้มาได้อะไรบ้างนะครับ แม้กระทั่งนะ ไฟท้าย ตรงนี้นะเนี่ยฮะชิลนะฮะไฟท้ายตรงเนี้ยเป็น smoke ขาวๆแบบนี้ กับมีกับไม่มีราคาก็ต่างกัน และตัวสปอยเลอร์หลังสีดำเงานะครับโลโก้พอร์ชสีดำ และก็โลโก้ Cayenne สีดำเงา อันนี้คือจ่ายเงินเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะกันชนท้ายนะครับ อยู่ในชุดของ Sport Design Package นะครับ แต่จะมีเพิ่มเติมคือ ปลายท่อสีดำนะครับ มาพร้อมกับออปชันที่เราเรียกกันว่าตัว Sport Exhaust ก็คือปรับเสียงท่อได้ ตรงนี้จ่ายเงินเพิ่มอีก สี่แสน บาท โห ถ้าใครติดตามตั้งแต่ต้นไลฟ์นะ และนั่งคำนวณจดรายละเอียดตามที่อ้นบอกนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทะลุ ร่วมล้านห้าแล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้เรามาดูเพิ่มครับ รายละเอียดตรงนี้ เบาะนะ ภายใน สีดำแดงกับภายในสีดำล้วนก็ต่างกันนะครับ ตัวเบาะนะ นี่เบาะแบบนี้เราเรียกว่า สิบสี่ ทิศทาง กับเบาะ แปด ทิศทางจะต่างกัน แปด ทิศทางจะไม่มีปุ่มนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง มีชุดนี้กับชุดนี้จะเรียกว่าแค่ แปด ทิศทาง แต่อันนี้ สิบสี่ ทิศทางคือปรับรองน่องเพิ่มได้ด้วยนะครับ สิบสี่ ทิศทางกับ แปด ทิศทางจ่ายเงินเพิ่มร่วม สองแสน บาทนะ เครื่องเสียงครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ กับ เครื่องเสียงที่ไม่มียี่ห้อแนะนำเลยนะครับ ต่างกันอยู่ สามแสน บาท อ่า คราวนี้ไหนๆก็ดูตัวเบาะแล้ว เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าทางด้านซ้ายมือ เราจะได้ดูรายละเอียดกันเพิ่มเติม ตัวเบาะจะมีโลโก้ที่หัวหมอน นะครับ มีโลโก้กับไม่มีโลโก้ก็ เพิ่มเงินต่างกันด้วยนะ อ่า แล้วก็สำคัญคือ ตรงนี้ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเข้ามาดูนี่คือหน้าจอ โชว์เรื่องของระบบไฮบริดนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะดู Assist อ่าใน Assist ก็จะมีตัวตัวนี้ก็จะเป็น Porsche Active Safe นะครับซึ่งจะเป็น Standard มาจากโรงงานแต่สำคัญคือตรงนี้ฮะ นาฬิกาตรงนี้เราเรียกกันว่า Sport Chrono Clock มีมากับไม่มีมา ก็จ่ายเงินเพิ่มร่วมประมาณ สองแสน บาทนะครับ ออปชันคันนี้ถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยและที่สำคัญในคันนี้ วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบ กิโลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของมือเดียวซะด้วยนะครับเอาละฮะเราดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ประตูหลังเปิดประตูหลังมาเลยเปิดประตูหลังมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ดูคือม่านประตูหลังไฟฟ้า นะครับ ตรงนี้ครับมีกับไม่มีจ่ายเงินเพิ่ม สามแสน บาทนะครับ และที่สำคัญครับแอร์ครับตรงนี้เราเรียกกันว่า Digital Air Four Zone Climate นะครับเป็นปรับแอร์แบบดิจิตอลในบางคันจะไม่มีตัวระบบดิจิตอลมาให้เป็น manual ปรับนะครับมีไม่มี จ่ายเงินเพิ่ม สี่แสน นับกันแล้วโอ้โหทะลุสองล้านแล้วอะเฉพาะออปชั่นอย่างเดียวนะในคันนี้นะครับ คือแบบสุดจริงนะครับเอาละ ตอนนี้ เดี๋ยวรายละเอียดส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับโอนว่าโอนไล่รายละเอียดมาค่อนข้างเต็มแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาของคันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าได้ออปชั่นขนาดนี้ ตอนออกรถป้ายแดงนะครับคันนี้ จะต้อง ซื้อ ด้วยเงินบวกออปชั่นนะครับคือตัวรถบวกออปชั่นเนี่ยร่วมอยู่ประมาณเก้าล้านห้าถ้าเป็นรถป้ายแดงนะแต่ณวันนี้ครับ AEY Auto Import เรานะครับสนนราคาที่เป็น Summer นะครับต้อนรับ Summer Sale แล้วกันนะฮะเคาะคันนี้พิเศษเลยนะครับเอาไป ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทประหยัดเงินไปร่วมสี่ล้านบาท จากรถป้ายแดงรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มือเดียวนะวิ่งมา หกหมื่น โลนะครับใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับยังไงก็ทักทายกันเข้ามาและที่สำคัญนะคันนี้ดาวต่ำมากๆนะครับดาวเพียงเริ่มต้นนะ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับและสามารถผ่อนกันได้ยาวๆเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองงวดตกงวดละ เก้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะใครสนใจนะยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับ โทรนะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะครับฮอตไลน์ของเราสองเบอร์นี้และที่สำคัญนะฮะใครมาก่อนได้ก่อนในราคานี้มีแค่คันเดียวและที่สำคัญรถคันนี้แรปสติกเกอร์ใสนะครับมาทั้งคันมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยนะไม่ไม่รู้จะใช้คำว่าคุ้มอย่างไรแล้วคือคุ้มที่สุดแล้วนะครับกับคันนี้นะครับเอาละฮะช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึงว่าใครเข้ามากันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวให้น้องฟัง พาชมรอบๆตัวรถกันอีกรอบหนึ่งเชิญชมครับ สวัสดีนะฮะใครเข้ามากันบ้างทักทายนะครับสวัสดีครับคุณเป็นตินะครับสวัสดีครับคุณ คุณ ปุณณะนะครับสวัสดีครับคุณธนพรนะครับสวัสดีครับคุณ สุจิรานะครับสวัสดีครับคุณ มีมีมี่นะฮะสวัสดีครับคุณมอสนะฮะสวัสดีครับคุณบุรินทร์นะ โหมากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนใน YouTube ก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ฝากงานของ AEY Auto Show นะครับที่ชลบุรีนะครับเรายังอยู่กันที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนี้นะครับใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับก็แวะกันไปเยี่ยมเยียน กันที่บูธได้นะฮะบูธเราอยู่ใกล้ๆกับร้าน ซี พี เอฟ นะฮะก็ยังไงก็แวะกันเข้าไปดูนะครับแล้วก็ครั้งนี้เรานำ Alphard New Alphard สองพันยี่สิบสี่ และก็ New Vellfire สองพันยี่สิบสี่ ไปให้ชมกันถึงที่ด้วยนะครับไม่ต้องขับรถเข้ามาที่กรุงเทพนะครับวันนี้นะฮะพามาเจาะกันแบบจุๆกันเลยทีเดียวหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าครับกับ AEY Auto Import ครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีฮะ บ๊ายบาย